สวัสดีนะครับผม ชาว YouTube นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคย ช่อง TUM shop นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผมหรือว่ามาบอกข่าวบอกเรื่องราวนะครับผมของ อุปกรณ์นะครับผมที่จะติดตั้งเข้ากับ รถโนวาเทน่า โนวา RS นะครับผมสมาย นะครับผมตัวที่ผมถืออยู่นะครับผมก็คือคอหรีดนะครับผม คอหรีดของรุ่นเดิมนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับผม ตัวนี้นะครับผมข้อดีของเขานะครับผม ก็จะมีชุดนะครับผมท่อมาให้หนึ่งตัวนะครับผมของเก่าก็จะติดตามชุดนี้เยอะนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นแบบแต่งนะครับ เราจะmodify รถนะครับผมหรือว่าอยากเปลี่ยนเป็นคาบูนะครับผมลูกใหม่หรือว่าคาบูแดดนะครับผม ก็สามารถ นำชุดนี้นะครับผมมา ใส่แทนนะครับผม แล้วก็สวมใส่กับ คาบู โนวานะครับผมคาบู แดชนะครับผมขออภัยนะครับ ก็จะมีรู2ทีนะครับผมสามารถใส่ได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับแนวทางนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับผมที่อยากจะใส่นะครับผมก็ ถ้าอยากได้สินค้าชนิดนี้นะครับผมเดี๋ยวผม ให้พิกัดนะครับผมเผื่อใครอยากได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดหัวใจกดแชร์นะครับผมมาแป๊บเดียวนะครับขอบพระคุณครับ